เดี๋ยวพ่อสงวน
ที่สวนผลไม้ลุ่งตะวัน ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านโนนสักทองหมู่ที่ 21 ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี นายนครสิริปัญญานันท์ นายอำเภอเดชอุดม นำคณะผู้นำชุมชนตำบลตบหู และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าเยี่ยมชมผลผลิตมังคุด ของสวนผลไม้รุ่งตะวัน ซึ่งเป็นของนายชัยสงวนดาราคำ หรือพ่อใหญ่สงวนวัย 59 ปี พ่อค้าร้านอะไหล่ยนต์ชาวอำเภอเดชอุดมที่ปลดเกษียณตนเอง และผันตัวมาทำการเกษตรบนพื้นที่มรดกแบบเต็มตัว ร่วมกับนางสมคิดดาราคำผู้เป็นภรรยา โดยแบ่งพื้นที่จำนวน 5 ไร่ปลูกมังคุด ซึ่งเป็นผลไม้ที่ตนและภรรยาชอบอยู่แล้ว เป็นการส่วนตัว เพราะมีรสชาติที่หอมหวานอร่อยถูกปาก ที่สำคัญดีต่อสุขภาพ ดูแลง่าย โดยได้นำต้นพันธุ์มาจากจังหวัดจันทบุรีจำนวน 80 ต้น เฝ้าดูแลบำรุงต้นมังคุดด้วยปุ๋ยคอกไม่ใช้สารเคมี ซึ่งดูแลมาร่วม 16 ปี โดยเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ 6 ปีแรก แต่ผลยังเล็กจึงได้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มการดูแลให้น้ำให้ปุ๋ย จนปีนี้ต้นมังคุดสมบูรณ์เต็มที่มีผลดก ขนาดพอดีเนื้อขาวเหมือนปุ๋ยนุ่น หวานอร่อยน่าพอใจ จึงพร้อมเปิดสวนเป็นต้นแบบต้อนรับเกษตรกรที่สนใจ ให้มังคุดเป็นทางเลือกสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการปลูกพืชชนิดอื่น นายนครสิริปัญญานันท์ นายอำเภอเดชอุดมกล่าวภายหลัง ได้ร่วมเก็บผลมังคุดที่สุกพอเหมาะ และร่วมชิมรสชาติสดๆจากต้นว่าสวนรุ่งตะวันนี้เป็นสวนตัวอย่างของการทำเกษตรแบบอินทรีย์ ซึ่งการันตีแล้วว่าพื้นที่ภาคอีสานก็สามารถปลูกผลไม้แบบภาคตะวันออกได้ ซึ่งเดิมเกษตรกรในพื้นที่มีการรวมกลุ่มกันอยู่แล้ว โดยมีหน่วยงานที่มีองค์ความรู้มาร่วมส่งเสริมให้คำปรึกษา ทั้งการทำปุ๋ย การกำจัดศัตรูพืชแบบชีวภาพ อีกทั้งพื้นที่บริเวณตำบลตบหูแห่งนี้ มีดินที่อุดมสมบูรณ์มากเป็นพิเศษ เป็นดินสีแดงซึ่งเกิดจากตะกอนภูเขาไฟ โดยชาวบ้านที่นี่เรียกว่าดินภูเขาทอง สำหรับการเก็บผลผลิตมังคุดสามารถเริ่มเก็บได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม และเก็บได้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดสวน รวมระยะเวลาประมาณ 3 เดือน โดยพ่อใหญ่สงวนเจ้าของสวนและภรรยาบอกว่า พอได้เก็บขายเพิ่มรายได้ในยามบั้นปลายชีวิต แม้ราคาจะไม่สูงมากคือ 3 กิโลกรัม 100 บาท หรือ 4 กิโลกรัม 100 บาทบ้าง แต่ก็ถือเป็นความสุขที่ได้โปรโมทมังคุดภาคอีสานที่มีคุณภาพดี สดใหม่เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค และเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรภาคอีสานอีกด้วยสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่าน 2 ช่องทางคือ Facebook นกโจ้เป็นภาษาอังกฤษ หรือโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0862478483 หรือหากอยากไปเยี่ยมชมเพื่อขอเคล็ดลับการปลูกจากเจ้าของสวน รวมถึงได้เก็บมังคุดสดๆเองจากต้นก็สามารถสอบถามเส้นทาง เพื่อเดินทางไปที่สวนได้เช่นเดียวกัน
โอ้โหนี่ประมาณสัก20 โลได้เนาะ
ไม่ถึง
15เอา
12
เหรอ
11 12
2 1ครับ